สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเห็ดฟางนะคะ ที่เราเพาะในลังหรือในกล่องไว้ มาดูซิ เขาบอกว่า หลังจากที่เราเพาะเสร็จให้ปิดไว้ 3-5 วัน อันนี้เรามาเปิดวันที่ 3 เลยนะคะ เพราะว่า เผื่อว่า มันจะมีอะไรที่มันไม่คาดคิดให้เราต้องแก้ไข เราเปิดวันที่ 3 ก่อนนะคะทุกคน เปิดไปเลย นี่นะคะ เปิดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทุกคน เชื้อเห็ดเดินดีมากเลย นี่นะว้าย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  นี่นะทุกคน เชื้อเห็ดเดินดีมากเลย นี่นะคะ วันที่ 3 ของการเพาะเห็ดฟางนะคะ เราคลุมพลาสติกไว้ ก็จะมีไอน้ำไปจับไปเคาะที่พลาสติก เราคลุมในกระมัง เห็ดฟางที่เราเพาะไว้นะคะ เชื้อเดินดีมากเลย เป็นเส้นใยเขาบอกว่า ให้เป็นขึ้นเป็นใยแมงมุมใช่ไหม เป็นเส้นใยแมงมุมนะคะ แล้วก็ให้มีเป็นตุ่มเป็นตุ่มยังไงเนาะทุกคน ช่วยกันดู เป็นตุ่มๆ ขึ้นเป็นใยแมงมุม แล้วเราก็ค่อยรดน้ำ เพื่อที่จะ ตัดใย เพื่อที่จะตัดใยของเห็ดนะคะ เดี๋ยวหาดูก่อน เป็นใยแมงมุมหรือยังทุกคน เป็นไหมคะ ไหนดูอันนี้ ตรงนี้ เป็นแล้วเนาะ 3-5 วัน อันนี้วันที่ 3 โอเค แล้วเราก็จะมารดน้ำเพื่อที่จะตัดใยเขานะคะ หาอุปกรณ์ก่อนทุกคน ก่อนรดน้ำ ใส่แล้วอุปกรณ์เราอยู่นี่ ใช้บัว แล้วก็เดินไปเอาน้ำก่อน นะคะ เขาจะปลูกไปทุกอย่างเลย น้ำนะคะ น้ำที่รองไว้ จริงๆถ้าเป็นน้ำที่ ผสมฮอร์โมนได้คงจะดีเนาะ แต่ว่าพอดี น้ำที่เราหมักไว้ที่ผสม น้ำหมักอะที่เราเคยหมักไว้มันหมด เราก็เลยใช้น้ำเปล่านี่ลดไปก่อนทุกคน รดน้ำรดน้ำ ตัดใย ลองนะทุกคน นี่นะ โอเค รดน้ำเพื่อที่จะตัดใยเขาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุมไว้เหมือนเดิม คลุมไว้ เดี๋ยวประมาณสัก กี่วันเนาะเรามาเปิดดิ 5อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเรามาเปิดดูกันทุกคน บ๊ายบาย